วันนี้นะครับก็ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะพอดี วันนี้ไม่ได้เปิดร้านนะครับวันนี้จะไป ทำธุระ ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ ยกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
เสร็จมีโคราช
กะว่า
มี
ยกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเอาไป ทำงานที่นู่นนะครับเนื่องจากว่ามีรถของญาติพี่น้องฝั่งทางโน้นนะครับบอกให้ไปซ่อมไป service ให้นะครับ ก็เลยขนเครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มลม ขอบล้อโล ยางนอกยางในเครื่องไม้เครื่องมือ ทั้งหมดเลยนะฮะ ไปต่างจังหวัดนะครับ อ่ะก็ได้เวลาแล้วนะครับต้องออกเดินทางอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับปลายทางจังหวัดสระแก้วนะครับ อ่ะ ไป let's go ตอนนี้นะครับก็ จอดแวะที่ปั๊มนะฮะ อำเภอโนนดินแดงนะฮะเนื่องจากว่าช่างทีนนะครับ กับช่างตาลนะครับหิวข้าว แวะเซเว่นนะครับแล้วก็พากันทำธุระส่วนตัวนะครับ อีกหน่อยก็จะเดินทางต่อนะฮะ ได้อะไรกันมาเด็กๆโอ้โหเข้าไปเซเว่นเมื่อกี้ได้ข้าวไข่ต้มนะครับ
ได้ข้าวครับ
เดินทางนะฮะ เติมพลังกัน
ตัดไปกินได้วิ่ง กัน
อ๋อประตู
แล้วหมูกูหมูเดียว
กะว่าเที่ยงนะครับถึง
ว่าจะมาถึงหรอ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะฮะ นี่บ้านหลังนี้นะครับ เรามาตามนัด โอ้โห รถรอเพียบเลย <laughs> เลี้ยวเข้าไปเลย ชึบ อุ้ยก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายได้วันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับขออนุญาตเอาของลงแป๊บหนึ่ง นั่นผู้ใหญ่เดิน ผู้ใหญ่มาจูงรถออกแล้ว ขออนุญาตนะครับจอดรถก่อน และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ช่างตาลช่างทีมกินข้าวเสร็จแล้วมาลุกเร็ว มา เน็ตคันไหนบ้างมาชี้บอก อันนี้รถช่างทีนที่เอามาใช้อยู่นี้ รถช่างทีน ก็มี คันนี้โซนิกใช่ไหม คันนี้เปลี่ยนซีลโช้คคันนั้นเปลี่ยนขอบล้อหน้าหลัง แล้วก็เปลี่ยนขอบล้อหน้าหลังอีกก็เป็นของป้าปุ้ยยังไม่ได้เอามาคันนี้ทำเครื่องใหม่ คันนี้เปลี่ยนขอบล้อหลัง ใช่ไหม อ่ะช่างตาล let's go ไปเอาเครื่องมือมา มาช่างทีน มาช่างตาลเปิดก่อนมาเร็ว ป๊าบนี่ อันนี้ไว้ข้างล่างนี้เลย มา ชึบอันนั้นให้นะโจ ทีนมา ตอนนี้เราทยอยเครื่องมือลงแล้วนะครับ เรามาเต็มพิกัดวันนี้ ในร่มนี่แหละ อันนี้ไม่ต้องเอาลงเอาวงล้อมาเอานั้นมาเครื่องมือปั๊มลมไม่ต้องเอาลง ไอ้เทนมาช่วยช่างตาหน่อย นี่เราขนเครื่องมือกันมาเพียบเลยนะฮะ นี่หลุดชงหลุดเชื่อม อารมณ์อะไร อันนี้ขอบล้อนะครับ ขอบล้อฟาคอน มาเอามาปั๊มลมไว้บนนี้แหละเน็ตเอาแตงโมออกลูกเอาแตงโมมาฝาก อันนี้ตู้อะไรตู้ชาร์จ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ ยกเครื่องได้หนูใจมั้ง หินแล้วยกเครื่องได้หนูมั้งโอเคใจ อันนี้อะไร อันนี้ก็อะไรนะฮะ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องเฟืองทงเฟืองท้าย อันนี้ ตานแกะอันนี้ออกมา อ๋ออันนี้ อะไรวะอันนี้ตู้ชาร์จกับ
ไอ้นี่ตู้เชื่อม
เอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละไม่เป็นไร ต่อสายมาที่ไหนสายไฟเอามาต่อมา เอาเวฟเอ็กมาทำเครื่องก่อนลูก มาเอามาตรงนี้ หนึ่ง รถลุงออดซาเล้ง สอง เวฟคันนี้ของพ่อหนูใช่ไหม อันนี้สามรถป้าปุ้ยยังไม่ได้เอามา สี่รถที่หนึ่งโซนิก คันนี้ ห้าดีมประพุ่มสีฟ้าคันนี้ วงล้อหน้าหลังนะฮะนี่คันนี้ แล้วก็หก เวฟ 110 ไอ คันนี้ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะ6 คันวันนี้ โอเค ท่านปิดเพลงหน่อยแล้ว
เดี๋ยวมึงก็ต้องมานี่ให้กูเหมือนเดิม
ดับเพลงตัวเฮ้ย เอาได้ยังช่างเน็ต ถอดไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
เอ๊ะทำไมจะทนไม่ได้เอาล้อออกไปทางนู้น จับหมุนนี้ด้วย เดี๋ยวระวังถั่วนี้หกเอาออกก่อน หมุนมา เดี๋ยวช่วย คันนี้เปลี่ยนขอบล้อ หน้าหลัง ถอดโดยช่างเน็ต ทีนมาช่วยน้องหน่อยดิ
โอ้ยเดี๋ยวโทรก่อนเดี๋ยวโทรก่อน โอ้ยโทรไม่ได้อีกโทรศัพท์โทรออกไม่ได้
ทำไมถึงโทรออกไม่ได้ คันนี้ก็ วงล้อหน้าหลัง เดี๋ยว มาต่อกันนะครับดรีมคันนี้จะเปลี่ยนขอบล้อ ของฟาคอนนะครับเป็นสีเงินนะฮะ แล้วก็ สำหรับคันนี้เปลี่ยนซีลโช้คนะครับ แล้วก็รถป้าปุ้ยคันนี้ก็จะเปลี่ยนขอบล้อนะครับเป็นสี ทองอ่อนนะครับขอบฟาคอนสีทองอ่อนนะครับ สำหรับเจ้าเวฟ CZI 110คันนี้นะครับ นี่ คันนี้เปลี่ยน เสื้อสูบใหม่นะฮะ ช่างตาลกำลังบดวาล์วตาลดูก่อนซิว่ามันได้หรือยัง
เริ่มได้แล้วครับ
มันต้องให้บดคลังเพราะทาเวีย คันนี้ล่ะคันนี้ นี่ล้อหลังไปหมดเลยนะฮะ เน็ตไปเอารถพี่โอมา คันนู้นมาเร็ว เอามา เวฟประวานคันนี้ โอ้ยเวฟ125ไอประวานเดี๋ยวเนาะ พักเท้า ใส่เลยครับพักเท้าหน้า ทิ้นใส่ข้างเดียวพอ ใส่ข้างเดียวพอใส่ข้างเดียวพอ
มันเป็นนี่ยังค่อยเบียดแค่นี้
ใส่มา
เวลาเขาบีบเบิ่งดูมันเบียดไปคือมันเป็นก็มันเป็นนี่ยัง
ครับ เดี๋ยวผมดัดให้ ทีนะใส่ไป
เราไม่ไปอยู่แบบว่า ขายดอกไม้หรือว่าอะไรเงี้ยนะ
ยกหรือยังนี่ยกสแก้วหรือยัง คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งงาน
ไม่ค่อยได้เลยเลิกเล่นแล้ว
ตอนนี้นะครับช่างทีนของเราก็ ประกอบแล้วนะฮะสำหรับเจ้า CZI คันนี้นะฮะ นี่
จบแล้วงานอ่ะ
เอา พวกเองไม่ใช่ช่างใหญ่นะนี่ช่างใหญ่อยู่นี่เอาช่วยเก็บเครื่องมือหน่อย หมดเวลาแล้วนะครับ ช่างทีมตอนนี้ก็กินน้ำลำไยนะฮะ น้ำชาอ้าวเก็บ ปิดร้านถอดปลั๊กออก วันนี้โอเค5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้ว่ากัน วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ปุ้ยขี่ไปก่อน
พรุ่งนี้ได้ประชุมเดี๋ยว
ไม่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำนี่ให้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำนี่ให้กำนี่ให้